มาแบบอย่างนี้เลยเหรอไอ้ไม่ได้ไม่ได้ เพิ่งตื่นเหรอครับเพิ่งตื่นเหรอครับผม ตื่นสายอีกแล้วเหรอเมื่อวานไปไหนมา เมื่อวานไปไหนมา
แล้วลุกขึ้นมาเล่นตีสาม
วานเลย
เล่นทำไม
เล่นตีสามเลยเหรอลูก
อืมลุกขึ้นมาเล่นเล่นเล่นของจริงเลย
ตี มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอลูก
ค้านแล้วก็เล่นอยู่เป็นชั่วโมง
โอ้
แล้วก็เว้า
โห เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ เป่าปากปูดปูดอยู่เบิดคืน ผู้หนึ่งเลยอยากนอน
เพื่อนน่ะระวังนั่นล่ะตื่นมากับจังเสีย เล่นยังเสีย บ่ได้ทุกข์ได้ฮ้อนอย่างไรแม่นบ่ลูก ที่พวน พวน พวน พวนเอามั่งเสร็จแล้วอารมณ์ดีขนาดเลย
ยังง่วงอ่ะ
เดี๋ยวคุณยายมัดผมก่อนนะครับผม
ง่วงไหมไม่ได้นอนเด็กอะตื่นมาเล่นทำไม ตื่นมาเล่นทำไม
เอ้ย
ปกติไม่เคยตื่นมาเล่นนะ
ตื่นตีสาม ไม่มาหายายอ่ะ
ไม่ตื่น
ไม่มาเล่นกับยายอ่ะ
ตื่นตีสองครึ่งเลยนะจนถึงตีสามกว่า
ทำไม ไม่มาเล่นกับยายยายนอนไม่หลับเลยตีสองครึ่งยายน่าจะหลับประมาณตีสองครึ่งอ่ะ ยายก็เล่น ติ๊กต็อกไล่ดูลูกตั้งแต่
เร็วค่ะเร็ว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 
ตึงดึกดำบรรพ์เลยยายก็ไล่ดูลูกไล่ไล่ดูอ่ะ โอ้ยไป มา
ไปเลย
ยายก็ดูลูกเมื่อคืนก็นอนตั้งเกือบตีสองกว่ายายนอนรู้ป่ะ
อ้วน
ไปละ
ไปเลย ดูเลย ไม่นอนอ่ะ
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ หิวยังครับผม หิวยังครับ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนคักอยู่เด้ ธรรมดาเด้ เด็กหน่อยเพื่อนเนี่ย เด็กอารมณ์ดี บ่มีไห้ ตื่นมาก็ยิ้มเลย เพื่อน เพื่อนสีหาวดินี่ โอ้ยสีหาวกับข้ายิ้ม หาวก็ยังยิ้มก็ได้ลูก หาวก็ยังยิ้มก็ได้ครับผม เงืดไหล เฮ้ยย่านแต่ไม่ได้ยิ้ม เพื่อน เอาเอาเต้นกันถ้าอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ กับแบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ยายกับหลาน คือกันคัก รูปหล่อคัก ขอบคุณครับผม นู่นนู่นนู่นดูใครใครอยู่ในใครอยู่ในนี้ สวัสดีครับแม่แม่ก่อนสวัสดีครับปี้ปี้ก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เร็วครับผม ขนาดยังไม่วิ่งใช่ขนาดยังไม่วิ่งครับคุณยาย เขาวิ่งจะยังไงเนี่ยทุกคน สุดยอดอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ น้องได้แปดเดือนแปดเดือนค่ะแปดเดือนกับสิบ สิบเอ็ดสิบสองวันประมาณนี้ค่ะ ยังไม่แปดเดือนครึ่งเลย เดี๋ยวเร็วเต้นเต้นถ้าอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ขี้ขานฟังคนซาอารมณ์ดีจังใช่อารมณ์ดีทั้งยายทั้งหลานครับผม อืมน้องหนักแปดแปดโล ล่าสุดแปดโลหนึ่งขีดแล้วค่ะ แล้วก็สูงหกสิบเจ็ดจุดห้าแล้ว เมื่อไหร่ จะไปหายายทวด ที่ฝั่งลาว ยังไม่รู้เลยค่ะ แต่น่าจะไม่นานหรอก เดี๋ยวก็จะมีแผนไปแล้วค่ะ มีแผนจะไปอยู่ อืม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 พูดนะ เฮ้ยปะ เราไปหมุมๆนะครับผม หมุมๆหอมกันมือละพันเทีย พันเทีย พันเทียลอยเทีย พันเทียลอยเทียกับบ่บ่คำบ่มืด หอมกันอยู่เนี่ยพูดนะพูดนะ พูดนะเพิ่นสิเอาหวี เนี่ยถ้าจะไปไหนก็ไม่มีการร้องก็จะอย่างนี้แหละ เมื่อวานนี้ได้ตะกร้ามา ได้ตะกร้ามาเพราะหยังเพราะสิไปหลังบ้านครับผม ย้ายพาไปเบิ่งน้ำผุหน้าบ้านผู้หลานสิไปหลังบ้าน สิไปหลังบ้านไปเฮ็ดหยัง พอไปแล้วเห็นตะกร้า พอเพิ่นนั่นพอเพิ่นเอาเคยเอามาให้นางเด้เพิ่นจำได้ก็เลยยายก็เลยได้เอามาให้นางแบบนี้ รุ่นนี้ตัวหอมมาก ใช่ค่ะ น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ นั่น นั่น นั่นล้วงตัวเองอ่ะล้วงคอตัวเองอ่ะ โอ้ โหน่ารักมากขอบคุณครับไปไปเลยไป ไปเลยครับผม ไปเลยครับผม ปิดไฟครับปิดไฟครับผม คุณยายปิดแอร์มันก็ร้อนแล้วครับผม เดี๋ยวยายขึ้นค่อยขึ้นมาเอา ยายค่อยขึ้นมาเอาแว่นตา ยายขึ้น ชุดชุดอุ้ยยายเอาแว่นตาไปด้วยดีกว่า ยายต้องใส่แว่นนะครับ ไม่ใส่แว่นมันปวดตาไง มันปวดตาครับผม นี่ นี่ไง นี่ไงนี่ นี่เป็นไง เป็นไงครับผม เพื่อน หาวแล้วก็ยิ้ม ทั้งหาวทั้งยิ้มนี่แม่โอ้ย คักอยู่ดอกทุกคน คนนี้อย่างสิปานนั้น สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนุชนะคะนุนุนุช น้องคาโรน่ารักมากค่ะขอบคุณครับคุณพาร์ค สุดหล่อ วันนี้สดใสมากสดใสทุกวันเลยไป Good morning เด็กอารมณ์ดีมากใช่ค่ะ อารมณ์ดีขนาดหาวก็ต้องยิ้มอ่ะ หาวก็ยิ้ม <laughs> ถ้าเป็นเป็นทหารค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันหนึ่งสองช่ำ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  <laughs> ดูพุงน้อยๆดิทุกคนพุงน้อยๆเด็กมีพุงแล้วนะครับผม อับปึ้ง อับปึ้ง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  คุณยายเอาอีกสามคน ฝากหอมแก้ม อืมฝากหอมแก้มหน่อยฝากหอมแก้มเลยหอมแก้มเด็กเลย หนูดูคลิปน้องวันละหลายรอบมากไม่ได้ดูเหมือนขาดอะไรเลย ขอบคุณค่ะคุณตัวเล็ก หิวแล้วแน่นอนใช่ค่ะ หิวแล้วพี่พึ่งเตรียมให้เสร็จแล้วครับผม พี่พึ่งยังไม่ยกออกมา เฉยๆ เสร็จแล้วนะครับผมลูกจะกินข้าวยังครับผม เพื่อน น้องขี่ชิงช้าน่ารักมาก เอามาขัดเนี่ย ชื่นใจจังเห็นคนหล่อแต่เช้า ครับผม ขี่ชิงช้าเขาเล่นสไลเดอร์แล้วนะทุกคนแต่คุณยาย คุณยายพาไป คุณยายพาไปขี่ไอ้ม้าใช่ไหม ไอ้ม้ามันคือยายนั่งด้วยได้ไงแต่ไอ้ที่เขาเขาขี่ยายนั่งด้วยไม่ได้ แต่เขาเห็นพี่ๆขี่อ่ะเขาก็แบบมองมองอยากขี่ไง มองมองอยากขี่แล้วก็อยากไปเล่นสไลเดอร์ ตรงที่เป็นบ้านๆอ่ะสไลเดอร์อ่ะยายก็เลยพาไปเล่นสไลเดอร์เออพาไปเล่นสามสี่ครั้งแล้วชอบมาก แต่ยายไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปไง <laughs> เอ๊ะ ยายไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปยายก็ไม่ได้ถ่ายชอบสไลเดอร์อ่ะ ขอดูข้างๆข้างๆหัวของน้องหน่อยน้องตัดผมใช่ไหมใช่ครับผม ตัดผมครับผมแต่ผมเริ่มยาวแล้วค่ะยาวไวมากเลยเนี่ย หล่อไหมครับผม หล่อไหมครับ นี่รู้นะเนี่ยคนอะไร คนอะไรอ่ะ คุณยายอะไรยังสวยอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวก็ได้เล่นกับพี่ๆแล้วครับ ใช่แล้วชอบไปดูเขาเตะฟุตบอลชอบมากเตะฟุตบอลปั่นจักรยานชอบมากเลย หล่อจังเลยขอบคุณครับเห็น มีความสุขรู้สึก หลายๆเอ่อรู้สึกหลายๆผมเป็น <laughs> ผมเป็นแบบข้างซ้ายหล่อมาก หล่อมากเลยครับขอบคุณครับหล่อครับคาโลหล่อคาโลคาโลคาโลครับผมคาโลหล่อจังเลยอ่ะฮะพี่พี่บอกคาโลหล่อจังเลยครับผมพูน พูน หล่อจังเลยอ่ะเด็กหล่อ ฟันจะขึ้น ฟันจะขึ้นเนี่ย คาโลครับพี่พี่เรียกคาโลครับ ซื้อลูกบอลไว้เลยครับ <laughs> ชอบชอบมาก เดี๋ยวคุณยายก็ต้องไปเตะฟุตบอลกับคาโลครับ ให้คุณยายหน้าเด็กมาขอบคุณค่ะ คลิปเรียวคาโลสิหลายอยู่ยาย ขอบคุณเนาะขอบคุณครับ อืม ทั้งนั่งดูแม่เล่นคอนเสิร์ตเหมือนเด็กสองขวบ นั่งดูแบบ เหมือนแบบรู้เรื่องหมดเลยอ่ะสวัสดีครับ แม่มณีครับสวัสดี คาโลอยากคุย แล้วครับยายใช่ค่ะคุณเตยคาโลอยากคุยแล้วครับ โตมานี่พูดเก่งมากใช่ค่ะคุณไก่พูดเก่งมาก ไม่ต้องห่วงครับผมหลานอารมณ์ดีที่สุดใช่คุณยายพาเล่นพาแบบอารมณ์ดีไง อ่าพูดนะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายต้องได้เตะฟุตบอลกับคาโลนะเนี่ย ดีแต่น้องเลี้ยงง่ายครับคุณยายเข้าใจน้องใช่ก็ต้องเข้าใจเขามากรู้ใจกันมากเลย แปดเดือนกับสิบเอ็ดสิบสองวันแล้วค่ะ คาโลหล่อเหมือนพ่อเลยจ้า หล่อจริงหรือเปล่าหล่อจริงไหมครับหล่อจริงไหมครับผม อ่า คุณแม่ ใช้ฟิลเตอร์ไหมไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยครับคุณยายกดไม่เป็นครับผมกดฟิลเตอร์ไม่เป็นน่ะ กดตรงไหนไม่รู้เลยครับผม คาโล ตาโตมาก แป๊บเดียวจะขวบใช่ แฝดพ่อเลยคาโล กินข้าวยังครับยังครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะมอมมแล้วครับผม เนี่ย จะมอมมเอาใครจะมอมมยิ้มหน่อยใครจะมอมมครับผม เดี๋ยวยายพาไปเตะฟุตบอลนะถ้าลูกวิ่งได้อ่ะโอเคไหม โอเคไหมยายเป็นนักฟุตบอลนะลูกรู้เปล่า ฮะ ฮะรู้เปล่าว่ายายเป็นนักฟุตบอลนะเนี่ยไม่ธรรมดานะยายอ่ะ เออยายเป็นนักฟุตบอล นักฟุตบอลอยากเตะฟุตบอลเก่งมากเลยนะ เพื่อนน่ะ ยายเตะฟุตบอลเก่งมากเลยนะ ยายเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเลยนะ รู้เปล่า วันนี้มีเรียนไหมครับมีเรียนครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็เรียนถ้าป้าแป้งไม่อยู่ยายก็สอน ป้าแป้งอยู่ก็ให้ป้าแป้งสอนนะครับ แต่เมื่อวานมีเมื่อวานมีแบบค่อยโต้แย้งกับครูครูป้าแป้งด้วยเด็กอะเด็กมีเถียงครูป้าแป้งด้วยเมื่อวานอะ ยายยังไม่เอาลงคลิปเนี่ย คลิปเด็กเถียงครูป้าแป้งอะ เออตัวเองตอบไม่ถูกอะ ก็ครูป้าแป้งก็บอกว่าไม่ถูกก็ยังเถียงอีกอะ เถียงให้ตัวเองถูกไงทุกคน เด็กอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหม ไม่ยอมอ่ะครูป้าแป้งบอกว่ามันไม่ถูกมันไม่ใช่ไม่ยอม อืมมีเถียงมีเถียง <laughs> ตลกมาก <laughs> ผู้ไม่อยู่นิ่งได้ โอเคบ๊ายบายก่อนครับผมยายไปเตรียมอะไรให้ บ๊ายบายครับผมคาโลกับโมมมกันนะครับ คาโลมมมแล้วคุณยายก็จะอาบน้ำให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโตเดี๋ยวโดน หักคะแนนนะครับน้องคาโล เดี๋ยวโดนหักคะแนน บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับก่อน บ๊ายบายครับก่อน บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผมบายครับผมก่อน บ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังไม่เป็นเลยครับผม บ๊ายบายยังไม่เป็นเลย อืม อืมชื่นใจนะทุกคน มันชื่นใจที่สุดเลยเด็กคนเนี้ย เด็กคนเนี้ยชื่นใจที่สุดเลยรู้ไหมเนี่ยน่ะชื่นใจที่สุดเลยครับผม อ้วนอ่ะ อ๋อ ตัดผมมาแล้วแห้งรอค่ะคุณยายหลงลาน <laughs> ไปไปไปหิวข้าวแล้วครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม